สบายดีสบายดีพี่น้องค่ะ
Не надо с агрессией воспринимать. Потому что я говорю.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อเล็กซานดร้าชาแนลสุรินทร์ค่ะ วันนี้ Baby say привет say hello cannot come in อ้าวจะไปตึกอื่น Be careful ค่ะ coming give mama hand ต้องให้เขาจับมือ วันนี้เราจะไปแอบเก็บแบล็คเบอร์รี่ข้างทางค่ะพี่น้อง เขาปลูกไว้แต่มันยื่นออกมาข้างทางจะไปแอบเก็บค่ะ ตอนแรกแม่ก็ไม่กล้าเก็บ แต่พอเห็นแม่ลูกคู่นั้นเขาเก็บถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย ก็เลยจะไปแอบเก็บ มาดูกันว่าตำรวจจะมาจับเราไหม มาลุ้นกันว่าเราจะกล้าเก็บของเขาไหม Give mama hand ก็เห็นแม่เดินถอยหลังเขาก็ถอยหลังตาม ซนมากค่ะ วัยกำลังซน วัยกำลังน่าตีเลยค่ะ บางทีก็อดตีไม่ได้ค่ะ ซนซน บางทีคิดไปก็สงสาร ตีเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเด็ก แต่ในขณะนั้นน่ะ <laughs> เขาก่อสร้างต่อแล้วเนี่ย คิดว่าไม่ทำแล้ว แบล็คเบอร์รี่ รอดูว่าเราจะหน้าด้านเก็บของเขาไหมคะ กากากา อือหือ อือหือ เขาจะกลัวรถ เวลาเจอรถเขาจะวิ่งมาหาแม่ ต้องหัดให้เขากลัวค่ะ ต้องบอกให้เขารู้ เขาโตรู้เรื่องแล้วค่ะ เขาเป็นเด็กฉลาด เขาสอนง่าย เขารู้ไว เขาเห็นครั้งเดียว บอกเขาครั้งเดียว เขาก็จะจำ แต่บางครั้ง เขาจะมึน ชอบแกล้งทำให้แม่โมโห แล้วก็ขำ Put key in your pocket here. Da. So not loose. โอเคนะ เก่งค่ะ คือพูดเขาพูดรู้เรื่องหมดแหละคือพูดบอกเขาน่ะ อะไรก็แล้วแต่เขารู้เรื่องหมดแล้วค่ะ เขา2 ขวบแล้วเนาะ เขารู้ตั้งแต่เขาขวบกว่า เพียงแต่เขายังพูดติดคำไม่เป็นเฉยๆค่ะ เวลาเขาเห็นรถ เขาบอกรถเขาก็จะค้า เขาจะพูดแค่นี้เจ้าที่เจ้าทางค่ะ ขอเก็บผลไม้หน่อยนะคะ อยากรู้ว่ามันคืออะไร มันหวานแค่ไหน โอ๊ย ไม่อยากให้เราเก็บหรือเปล่าลูก ถุงร่วง โอ้ก็กลัวกลับมา ขอเก็บหน่อยนะคะ ไม่เอาเยอะหรอกค่ะ เอาแค่พวงสองพวง เห็นว่ามันคืออะไร ดกดกก็ไม่กล้าเก็บนะคะ เห็นไหม เขาลอยเขาย่ำจนเละหมดแล้วค่ะ นี่พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ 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 เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ดกไหมคะ ดกไหมคะ ขอเก็บหน่อยนะคะ ลูกหลานขอเก็บหน่อยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางค่ะ Давай. Finish. Baka? No, we not take much.
เฮ้ย วีช็อก พ่อมา เราก็ตกใจหมดเลยค่ะ พ่อทำแม่ตกใจหมด กำลังขโมยเขาอยู่ Can we have to shoot? โอ้ยขาทำ <laughs> กว่าจะเก็บพี่น้องเอ้ย รถมาบีบแต่ไล่พ่อ <laughs> เลยได้นิดเดียวพอค่ะ โอเค bye bye คุยกันใหม่ค่ะ คุณนายนั่งข้างหน้ากับพ่อ